กาตโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่า จิตาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ วิวิเจวกาเมหิ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย วิวิจาอกุสเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย สาวิตากังสวิจารัง วิเวกจังปีติสุขังปัทมังจานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ วิตกวิจารานังอุปัสมา เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง อาจาตังสัมปัสสะทนังเจตโส เจโกติภาวัง อาวิตากังอวิจารัง สมาธิจังปีติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ ปีติยาจวิราคา อาหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ อุเปกขโกจวิหารติ ตาโตจะสัมปชาโน ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ สุขันจากายเยนะปฏิสังเวเตติ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกาย ยานตังอริยาอาจิคันติ อุเปกขโกสติมาสุขวิหาริติ ชานิติพระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุข ดังนี้ ตาติยังชานังอุปสัมปจาวิหารติ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ สุขัสสะจะปหานา เพราะละสุขเสียได้ สุขัสสะจะปหานา และเพราะละทุกข์เสียได้ ปุเพวะโสมนัสสะโทมนัสสานังอสังขมา เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน อาทุกขามาทุกขังอุเบกขาสติปาริสุทธิง จตุทังจานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อายังอุจติภิกขเวสัมมาสมาธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความตั้งใจมั่นชอบ